ข่าวดีที่ข้าราชการทุกคนรอคอยกบข.ประกาศเตรียมเงินก้อนใหญ่ถึง 2.5 หมื่นล้านบาทพร้อมจ่ายให้สมาชิกที่จะเกษียณในปี 2568 แต่นี่คือจุดที่ถกเถียงกันจริงหรือที่เงินก้อนนี้จะเพียงพอสำหรับการใช้ชีวิตหลังเกษียณ วันที่ 17 กันยายน 2568 นายทรงพล ชีวปัญญาโรจน์เลขาธิการกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ กบข.ได้เปิดเผยข้อมูลสำคัญที่ทำให้ข้าราชการหลายคนตื่นเต้นในวันที่ 30 กันยายน 2568 ที่กำลังจะมาถึงนี้จะมีสมาชิกกบข.จำนวนมากถึง 18,174 คนที่จะปลดเกษียณจากงานราชการจากสมาชิกทั้งหมดในปัจจุบันที่มีอยู่ 1.27 ล้านคน แต่นี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มองข้ามเงินที่จะได้รับนั้นไม่ใช่แค่เงินสะสมของตัวเองเพียงอย่างเดียวแต่ประกอบไปด้วยเงินสะสมของสมาชิกเงินสมทบจากภาครัฐและส่วนเพิ่มจากผลตอบแทนการลงทุนที่กบข.ได้บริหารจัดการมาตลอดระยะเวลาการเป็นสมาชิกซึ่งหมายความว่าเงินที่จะได้รับจริงนั้นสูงกว่าที่หลายคนคิดไว้มาก ตัวเลขที่น่าตื่นเต้นจากการคำนวณล่าสุดสมาชิกที่จะเกษียณในปีนี้จะได้รับเงินก้อนเฉลี่ยคนละ 1.49 ล้านบาทในขณะที่ยอดสูงสุดที่มีคนได้รับคือ 7.59 ล้านบาทนั่นเป็นจำนวนเงินที่ไม่น้อยเลย และที่สำคัญกบข.รับประกันว่าจะสามารถจ่ายเงินให้กับสมาชิกได้อย่างรวดเร็วภายในเพียง 7 วันทำการหลังจากที่เอกสารครบถ้วนและประกาศเกษียณมีผลบังคับใช้ แต่นี่คือจุดที่เป็นที่ถกเถียงกันเงิน 1.49 ล้านบาทเฉลี่ยนั้นจะเพียงพอสำหรับการใช้ชีวิตหลังเกษียณจริงหรือไม่หากคำนวณจากค่าครองชีพในปัจจุบันและอัตราเงินเฟ้อเงินจำนวนนี้อาจหมดไปเร็วกว่าที่คิดนี่คือเหตุผลที่กบข.จึงเสนอบริการออมต่อเป็นทางเลือกให้กับสมาชิกที่ยังไม่มีแผนการใช้เงินก้อนในทันที บริการออมต่อนี้อาจเป็นคำตอบสำหรับปัญหาการบริหารเงินก้อนหลังเกษียณโดยกบข.จะช่วยบริหารเงินลงทุนเพื่อสร้างผลตอบแทนให้เติบโตอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะช่วยเพิ่มความมั่นคงทางการเงินและยกระดับคุณภาพชีวิตหลังเกษียณให้ดีขึ้น ปัจจุบันมีอดีตสมาชิกที่เลือกใช้บริการออมต่อกับกบข.อยู่เกือบ 8,000 รายโดยมีอัตราผลตอบแทนเฉลี่ยย้อนหลัง 3 ปีอยู่ที่ประมาณ 4% ต่อปี นายทรงพลอธิบายเพิ่มเติมว่าสมาชิกกบข.ที่เกษียณจะได้รับเงิน2ส่วนคือเงินก้อนจากกบข.และเงินบำเหน็จบำนาญจากกรมบัญชีกลางสำหรับสมาชิกที่ยังไม่มีแผนการใช้เงินก้อนที่ชัดเจน การเลือกออมต่อจะช่วยให้กบข.บริหารเงินสร้างผลตอบแทนต่อเนื่อง นอกจากจะเพิ่มความมั่นคงทางการเงินแล้วยังช่วยป้องกันเงินกบข.จากการถูกหลอกลวงโดยมิจฉาชีพอีกด้วยเนื่องจากกบข.มีระบบรักษาความปลอดภัยที่รัดกุมและมีประสิทธิภาพสูง สำหรับสมาชิกที่สนใจบริการออมต่อสามารถแจ้งความประสงค์ได้2วิธีทั้งผ่านระบบดิจิตอลเพนชั่นของกรมบัญชีกลางหรือแจ้งผ่านหน่วยงานต้นสังกัดพร้อมกรอกแบบฟอร์มกบข.รง 0081 2555 บริการออมต่อมี4รูปแบบให้เลือกตามความต้องการได้แก่ รูปแบบที่ 1 ออมต่อเงินทั้งหมด รูปแบบที่ 2 ทยอยรับเงินเป็นงวดตามที่ต้องการเช่นรายเดือนราย 3 เดือนราย 6 เดือนหรือรายปี รูปแบบที่ 3 รับเงินบางส่วนไปใช้ และให้กบขบริหารเงินส่วนที่เหลือต่อ รูปแบบที่ 4 รับเงินบางส่วนไปใช้ และทยอยรับเงินส่วนที่เหลือเป็นงวดตามต้องการ หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับบริการออมต่อหรือรายละเอียดต่างๆ สามารถติดต่อศูนย์บริการข้อมูลสมาชิกกบขได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 1179 แล้วคุณคิดว่าอย่างไร เงิน 1.49 ล้านบาทเฉลี่ยนั้นเพียงพอสำหรับการใช้ชีวิตหลังเกษียณหรือไม่ และการออมต่อกับกบขคุ้มค่ากว่าการนำเงินไปลงทุนเองหรือเปล่า มาแสดงความคิดเห็นและแบ่งปันประสบการณ์กันในความคิดเห็น